สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณหนึ่งก็จะมารีวิวนะครับ นะครับ กล้อง หน้ารถนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้ารถเนาะ รุ่นนี้คุณหนึ่งสั่งจาก Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะรีวิวดูนะครับ เผอิญ คุณหนึ่งซื้อ กล้องหน้า <coughs> กล้องหน้ารถนะครับ <coughs> เสียงไม่ค่อยได้ กล้องหน้ารถนะครับก็เผอิญไปทำเสียมาก็เลยสั่งนี้มาเลือกแล้วเลือกอีกนะครับเผอิญวันที่สิบเดือนสิบ เพิ่งเห็นตัวนี้มาลดราคาค่าส่งด้วย นะครับ เนี่ยรุ่นนี้ครับ นะรุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นกล้องหน้ารถนะครับ T เก้าร้อยเก้าสิบ Wi-Fi นะครับมี Wi-Fi ด้วยนะครับ คือสามารถเรา สามารถ บันทึกภาพปุ๊บเราจะได้ต้องการก็ Wi-Fi เชื่อมต่อโทรศัพท์โหลดเข้าได้เลยนะครับ ศึกษามาตลอดเลยว่าจะเอารุ่นไหนนะครับรุ่นนี้ไปดูคอมเมนต์ดูอะไรต่างๆแล้ว ผมว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูดีไม่ดีเราลองใช้ดูนะครับ ในกล่องมาเปิด <coughs> เปิดเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เปิดดูนะครับ กล่องมามันก็มีประมาณนี้แกะกล่องมา เออ ข้างในก็มี <coughs> มีกล้องเนาะเดี๋ยวให้ดูกล้อง มีสายนะครับนี่สาย แล้วตัวยึดที่กับกระจกหน้ารถนะครับ โอเคอันนี้คือประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาเน้น กล้องนะครับตัวนี้ โอ้โหรูปลักษณ์สวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาลองใช้ดู เป็น Wi-Fi นะครับ <coughs> มีเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอ่อ เอส อาร์ อาร์ นะครับ ใส่ memory ตรงนี้นะครับ ก็รูปลักษณ์ก็สวยงามมากมาดูรูปลักษณ์ นะสวยนะดูจอนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูเนาะ ยังเปิดไม่เป็นเลยนะฮะ อ่ามีปุ่มข้างๆนี้ด้วยนี่ ปุ่มข้างๆนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดู ปุ๊บ ไม่รู้ฐานนี้ยัง เดี๋ยว น่าจะเชื่อมต่อกับ สายไฟก่อนนะครับเปิดไม่ได้ นะเดี๋ยว memory เราก็ใส่ ตรงนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองภาพดู นะตอนระหว่างขับรถดูว่า ได้ไหม และภาพจะชัดเจนเหมือนที่ คนหนึ่งพูดเมื่อกี้แล้วที่คนหนึ่งไปดูรีวิว ก่อนซื้อมานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนที่ขับหน้ารถแล้วก็วิธีโหลด Wi-Fi เข้ามือถือบ้างว่า จะคุ้มกับราคานี้ไหมราคานี้เป็นพันกว่านะเหลือ แปดร้อยกว่าแล้วคนหนึ่งมีส่วนลดเหลือแปดร้อย เป็นร้อยบาท นิดๆอ่ะ เป็นร้อยสิบบาทหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> เออ <coughs> วันนี้นี่ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ การถ่ายดูว่าชัดเจนหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ไปไปดูครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็จะให้ดูวิดีโอนะครับกล้องหน้ารถของผมนะครับ ว่า ภาพชัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันเนาะนะครับ ผมก็โหลดไว้เป็นโปรแกรมตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ นะครับ มันจะมีเข้ามาจะเห็นตัวเป็นภาพแบบนี้นะครับ เราเข้ากดที่อัลบั้มตรงนี้นะครับอัลบั้มตรงนี้ เราสามารถดูคลิปเก่าที่เราถ่ายได้เลยนะครับ เราเอาคลิปไปตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับ เราสามารถ เช็ค ดูกล้องวงจร หน้ารถของเรานะครับ เหตุการณ์ต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ สามารถโหลดและตัดต่อคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับเอาลงในแชท ในตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือ ภาพตัวอย่างเนาะ ขอกอไปหน่อยเนาะสามารถกอได้เช็คได้นะครับ เราเลื่อนมาเลย เลื่อนมาปุ๊บเนี่ยถึงตรงนี้ถึงหน้า เขาเรียกว่า ตรงสี่แยกหอสี่แยก ไฟแดงเนาะ มาดูคลิปอื่นได้นี่เห็นไหมครับ ได้หมดเลย นะครับ สามารถเห็นภาพเห็น ซูมเข้าไปได้เลยนะครับ ถือว่าดีมากเลย สามารถคลิกไปดู ข้อมูลเก่า เนี่ยได้นะอย่างเช่นเข้าบ้านผมนะผมเลื่อนไปบ้านผม นี่จะเข้าบ้าน ฟ้าบนี่ฮะ โอเคมันสะดวกสบายมากเลยนะครับ กับกล้อง หน้ารถแล้วก็สามารถโหลดเชื่อมต่อมือถือได้เลย เอามาประกอบใครทำคลิปก็สามารถประกอบได้นะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ เวลาขับฮะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ ใครที่อยากจะ ซื้อกล้องวงจร กล้องหน้ารถอ่ะ ก็สามารถอันนี้เป็นตัวเลือกอย่างดีเลยนะครับ กับกล้อง T เก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้นะครับ เป็นแบบรุ่นแบบ Wi-Fi นะครับ โอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ มีของดีๆนะคุณหนึ่งก็จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ